หนีรักไม่พ้นเธอในตอนที่ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ค่ะ เมื่อเวโรนิก้ามาถึงอาณาจักรนะคะ ก็เข้าพบกับแอตลาสทันทีจ้ะ แอตลาสที่รออยู่ก็มีดาฟนี่นั่งอยู่บนตักพร้อมกับโอบกอดเธอไปด้วยค่ะ โดยไม่สนสายตาใครเลยนะคะ แอตลาสก็บอกให้เวโรนิก้าไปทักทายพี่สาวสิ ซึ่งหมายถึงคาริสตายายแม่เลี้ยงนั่นแหละค่ะ แต่เวโรนิก้าก็พูดชัดเลยค่ะว่าเธอมีพี่สาวแค่คนเดียวค่ะ feel แบบนางคนนี้ไม่ใช่พี่กูค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าคาริสตายายแม่เลี้ยงนี่เป็นลูกติดเมีย แอตลาสได้ยินนั้นก็ยิ้มเลยค่ะ คิดว่าน่าสนุกดีแฮะ แล้วก็ให้เวโรนิก้านะคะไปพักผ่อนค่ะ หลังจากออกมาจากท้องพระโรงนะคะ สาวใช้ของเวโรนิก้าก็ไม่พอใจสิคะ เอาสนมมากอดต่อหน้านายของเธอ ผู้ที่เป็นว่าที่ราชินีได้ยังไง ไม่ให้เกียรติกันเลย ซึ่งเวโรนิก้านะคะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะคะ เธอก็รู้อยู่ว่ามันคือการแต่งงานสร้างสัมพันธ์ไมตรีของอาณาจักรก็เท่านั้นค่ะ เวโรนิก้าคิด แอตลาสที่นั่งกอดสนมต่อหน้าเธอก็เพื่อจะทดสอบว่าจะหักหน้าเธอได้มากแค่ไหนอยู่สินะ แม้จะเผยรอยยิ้มอ่อนหวาน แต่ในตาราวกับสัตว์ร้าย เป็นสัตว์ตัวผู้ที่มีเสน่ห์เสียจริง ผู้หญิงโง่อย่างคาริสตาก็ต้องตกบ่วงลวงตานั้นอยู่แล้ว แต่เธอจะไม่มีวันหลงกลง่ายๆเป็นอันขาดพูดอย่างชัดเจนจ้ะ ดิฉันจะรอดูนะคะ ตัดมาทางฝ่ายแอตลาสกับดาฟนี่ที่ยังอยู่ในท้องพระโรงอยู่ค่ะ ดาฟนี่ก็ถามว่าทำไมให้องค์หญิงเห็นภาพนี้ล่ะ ภาพที่พวกเธอกอดกันเนี่ยนะ แอตลาสก็บอกว่าเพื่อที่จะบอกว่าเธอคือคนที่เขาหวงแหน อย่าได้มาแตะต้องเชียว ดาฟนี่ก็บอกว่าเธอไม่พอใจที่แอตลาสจะแต่งงานกับคนอื่น จะมีสัมพันธ์กับคนอื่น แล้วแอดก็อาจจะไม่สนใจเธอเหมือนเดิมไง แอตลาสได้ยินแบบนั้นก็ใจฟูจ้ะ ก็อยากได้ยินแบบนั้นอยู่แล้วอะเนาะ ก็เลยให้รางวัลดาฟนี่โดยการกินเธอที่ห้องท้องพระโรงเลยจ้ะ <laughs> ก็อยู่จนดึกจนดื่นอะไป ดาฟนี่รู้สึกเหนื่อยมากค่ะ และระหว่างทางที่เธอเดินกลับห้องนะคะ เวโรนิก้าก็ยืนดักรอเธออยู่แล้วบอกว่าขอคุยด้วยสักครู่ได้หรือเปล่าคะ เอาละเตอร์มองว่าเวโรนิก้าน่าจะร้ายนะ เพราะเธอดูฉลาดมากค่ะ แต่ฉันไม่มั่นใจเลยที่เธอบอกว่าจะไม่ตกหลุมรักพระเอก เพราะฉันคิดว่าไม่แน่ เธอเข้าใจไหมว่า skill พระเอกมันทำได้ไง ก็รอดูต่อไปค่ะว่าเวโรนิก้าจะวางแผนอะไรอยู่ แล้วดาฟนี่จะหนีตอนไหน ดูทรงแล้วอีกนานเลย ดาฟนี่ก็ตกลงมาคุยด้วยค่ะ เวโรนิก้าก็ถามว่าชาอร่อยไหม ชาดีเลยนะคะ เพื่อแขกคนสำคัญ ดาฟนี่เธอก็บอกนะคะว่าเธอไม่รู้หรอกว่าชาดีเป็นแบบไหน เพราะเธอเป็นแค่คนธรรมดาต่ำต้อยเท่านั้นเอง เวโรนิก้าก็แอบเหน็บๆอยู่นะคะว่าดาฟนี่ถ่อมตัวจังเลยนะ แล้วก็เริ่มเลยค่ะ จับมือดัฟนี่พร้อมกับขอร้องให้ดัฟนี่สนับสนุนเธอ เพราะฟาบาทรักดัฟนี่มากไง ถ้าดัฟนี่พูดให้เธอเรื่องตำแหน่งราชินีมันต้องได้แน่ๆ อีกอย่างฟาบาทต้องเลือกคนที่จะไม่เป็นภัยต่อดัฟนี่อยู่แล้ว ซึ่งก็คือเธอไงคะ และตัวเธอก็ไม่ได้อยากได้ความรักจากฟาบาทเลยนะ ดัฟนี่อยากได้อะเอาไปเลย ถึงแม้ว่าเรื่องทายาทจะต้องเป็นหน้าที่เธอก็เถอะ ซึ่งความจริงแล้วเธอมีคนรักอยู่แล้วค่ะ แต่ก็จำใจทิ้งเขามาเพราะหน้าที่ค่ะ ตอนนั้นแหละแม่เลี้ยงคาริสตาก็เข้ามาเลยจ้ะ ยังหลอกคนอื่นไปทั่ว ลิ้นงูเหมือนเดิมเลยนะ แล้วมาที่นี่ทำไมถึงไม่มาทักทายฉัน เวโรนิก้าก็บอกไปว่าไม่จำเป็น แค่ทักทายองค์จักรพรรดิก็พอแล้วนี่ แหม สู้มือมากสองคนนี้ แม่เลี้ยงนะคะก็หันมาดึงแขนดาฟนี่บอกว่าเธออย่าไปเชื่อมันนะดาฟนี่นางนั่นน่ะการละคร ถ้ามันได้ขึ้นตำแหน่งเมื่อไหร่ มันกำจัดเธอแน่เวโรนิก้าก็เข้ามาเลยค่ะ ที่ผ่านมาคุณดาฟนี่ต้องโดนแกล้งขนาดไหนกันนะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะคะเพราะตั้งแต่นี้เป็นต้นไป พวกเราจะรวมพลังกัน ตัดมาอีกฝั่งของแอตลาสค่ะทูวอก็ถามเลยว่านายรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าสองคนนั้นไม่ถูกกัน แต่ก็ยังจะเรียกองค์หญิงเวโรนิก้ามาอีกนะไหนบอกว่าจะเลือกราชินีจากงานเต้นรำไงแอตลาสก็พูดว่าก็น่าสนุกดีนะ แต่งานเต้นรำก็ยังจัดเหมือนเดิม แต่ว่าองค์หญิงก็ดูมีประโยชน์ในแบบของนางอยู่นะ ยิ้มมีเลสในอะค่ะ มันคิดอะไรอยู่สักอย่างแหละ หลังจากวันนั้นจ้ะ ทั้งแม่เลี้ยงคาริสตาและเวโรนิก้าส่งของขวัญเป็นอัญมณีมาซื้อใจดาฟนี่กันจ้า ดาฟนี่ตั้งสติไว้ลูก เขาจะหลอกใช้หนูหรือเปล่าก็ไม่รู้เลย อย่าไปเชื่อมันตอนนี้อย่าไปเชื่อมัน แต่ก็นั่นแหละยายแม่เลี้ยงก็คือกลั่นแกล้งมาโดยตลอดไง ก็จะให้เชื่อก็แหม แม่ ก็อาจจะตลบหลังโดยการร่วมมือกับเวโรนิก้าหรือเปล่า แต่ว่าเวโรนิก้าฉลาดมากนะ ดาฟนี่ตามไม่ทันแน่ๆเลยค่ะ หนีรักไม่พ้นเธออ่านได้ที่แอปเขียว
Let's go.